และวันนี้นะครับเราจะมาทำการ Unbox iWork ยี่สิบ Pro กันนะครับ จาก Alldocube มาแล้วครับผมสำหรับตัวกล่องนะครับ เป็นกล่องสีขาวนะครับ สกรีนตัวหนังสือรุ่น iWork ยี่สิบ Pro ตรงกลาง และหัวมุมด้านซ้ายเป็นยี่ห้อ Alldocube นะครับ นี่นอกกล่องนะครับ ด้านล่างของกล่องจะเป็น คิว อาร์ Code นะครับ จะติดยี่ห้อแล้วก็ ROM เอาไว้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก และก็สี gray ครับ คือสีเทานั่นเอง ตัวนี้เป็น Tablet PC นะครับผม มาแกะกันเลย นี่เป็นกล่องแบบแกะด้านข้างนะครับ นี่ด้านในครับ เป็นของแถมมากับกล่องก็คือเป็นคีย์บอร์ดแบบ magnetic keyboard นะครับ นี่แถมมาในกล่องเลย ดีมากๆ ไม่ต้องซื้อแยกนะครับรุ่นนี้ใจดีจริงๆ และตัวกล่องครับ สกรีน iWork ยี่สิบ Pro ครับ เป็นสีแบบวิ่งวับวิ่งวับวิ่งวับนะครับ มาเราแกะคีย์บอร์ดก่อนดีกว่า มาแกะออกมาเลย และนี่คือคีย์บอร์ดข้างในครับ จะเป็นถุงแล้วก็มีคีย์บอร์ดถูกซ้อนไปด้วยโฟมหนึ่งอันนะครับ เพื่อการกระแทก ตัวคีย์บอร์ดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งร้านเราจะมีแถมเป็นสติกเกอร์ไทยไปให้นะครับ สัมผัสดีมากเลยครับผม ด้านข้างเป็นที่หนีบปากกานะครับ ตัวคีย์บอร์ด ได้เวลาแกะกล่องกันแล้ว เปิดขึ้นมาปุ๊บ นี่ เปิดขึ้นมาจะเจอตัวเครื่องนะครับ ถูกถุงพลาสติกห่ออยู่ และด้านล่างจะเป็น User Guide นะครับ หรือคู่มือการใช้ภาษาอังกฤษนะครับ นี่ยาวบึ้ดเลย มีการแนะนำการใช้ทั้งหมดครับตรงนี้ และด้านในกล่องครับ อ่ายังยังยังดูที่ไปก่อน อ่า เปิดออกมาครับ ทางขวามือจะเป็นอะแดปเตอร์ครับ เป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จแบบ ดี ซี สามจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งรุ่นนี้พิเศษตรงที่ว่ามีหัวมาให้เปลี่ยนถึงสองหัวนะครับ อยู่ในกล่องอีกฝั่งหนึ่ง นี่หน้าตาอย่างนี้เลย ดี ซี สามจุดศูนย์ นะครับ รุ่นนี้ มาส่วนหัวชาร์จนั้นอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ ทางซ้ายมือนั่นเอง แกะออกมาปุ๊บเจอเลยครับ นี่เป็นหัวชาร์จนะครับ สองแบบแบบหัวกลมและหัวแบนนะครับ สามารถถอดและสับเปลี่ยนได้นะครับ ตามการใช้งานและไฟที่บ้านเลย ถือว่าดีครับ ถือว่าดี แถมมาให้สองหัวเลย การใส่ก็ไม่ยากนะครับ กดปุ่มเอาไว้แล้วก็ล็อกลงไป หมุนครับ อืด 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 อ่า ได้แล้วครับผม เรียบร้อย สองแบบนะครับ ส่วนที่เหลือในกล่องนะฮะ เป็นกล่องเปล่าๆเลยครับ ไม่ต้องลุ้นนะฮะ เปิดออกมาไม่เจออะไรครับ ดูซิ นี่ ไม่มีอะไรเลย โอเค แกะไปครับ ได้เวลาแล้วครับ ที่เราจะมาตรวจดูตัวเครื่องกันครับว่า iWork ยี่สิบ Pro นั้นจะดีอย่างไรบ้าง แกะออกมาเลยครับ ตื่นเต้นจริงๆ สำหรับตัวเครื่อง iWork ยี่สิบ Pro นะครับ เราได้ติดฟิล์มกันรอยจากโรงงานมาแล้วนะครับ หน้าจอมีขนาด สิบจุดห้า นิ้ว ถือว่าใหญ่อยู่นะฮะ ตัวเครื่องนะครับ ด้านหลังเป็นสีเทาครับ สกรีนโลโก้และรุ่นเอาไว้นะครับ รอบๆตัวเครื่องนะฮะ ตัวนี้ให้แรมมาที่ แปด จิกครับ แล้วก็ เอส เอส ดี อีก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกครับ เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนครับผม มาตัวเครื่องด้านซ้ายนะครับ จะเป็นพอร์ต สามจุดห้า มิลนะครับ สำหรับหูฟังนะครับ และ ยู เอส บี Type A นะครับ ขนาด สามจุดศูนย์ ครับ นี่ สองพอร์ตนะฮะ ส่วนตัวเครื่องนะครับ ด้านบนจะเป็นปุ่มเปิดปิดและปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ด้านล่างเป็นพอร์ต เอส ดี card นะครับ ทางฝั่งขวานะครับ จะเป็นพอร์ต ดี ซี Charge นะครับ Mini Display ครับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ครับ และ ยู เอส บี Type C ครับ ถือว่าพอร์ตนั้นครบมากเลยครับรุ่นนี้นะครับ และด้านล่างครับจะเป็น Pogo Pin นะครับ สำหรับคีย์บอร์ดแบบ docking ครับ สามารถเสียบคีย์บอร์ดและใช้งานได้ทันที และที่สำคัญครับรุ่นนี้ครับ ยังเหมือนเดิมครับ แถม Adjustable Kickstanding ครับ สำหรับการตั้งแท็บเล็ตเวลาใช้งานแบบตั้งนะครับ แนวนอนนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ขาตั้งอลูมิเนียม แกะฟิล์มออกมาครับ เป็นฟิล์มกันรอยสองชั้นนะครับ ด้านในเป็นฟิล์มกันรอยชิ้นหนึ่งนะครับ มาดูซิตัวเครื่องนะครับ มากับ Windows สิบ ครับ ตัวนี้นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลนะครับ เป็น Full เอช ดี ครับผม นี่หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนนะครับ มัลติทัช สิบ จุดครับ ทัชลื่นๆเลยนะครับผม การใช้งาน ทัชสกรีนได้นะครับ เป็น Windows Tablet นะครับ ตัวนี้ หน้าจอสว่างมากครับ เปลี่ยนสีแป๊บหนึ่ง โอเคครับ สีดำ ตัวนี้นะครับ หน้าจอมีความพิเศษตรงที่ว่าจะเป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ sRGB นะครับ คือสีตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สายกราฟิกนี้ต้องบอกว่าถูกใจสิ่งนี้ฮะ และมากับปากกาด้วยครับ รุ่นนี้รองรับปากกาทั้งหมด หนึ่งพันยี่สิบสี่ ระดับครับ สามารถใช้ทัชหน้าจอได้ ใช้ในการวาดการเขียนได้นะครับ เราจะลองเขียนด้วยโปรแกรม Paint ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง โอ้ หน้าจอขาวมาก ขอเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า โอเค สีดำนะครับ มาทดสอบในการลองวาดดูนะครับ นี่ครับผม การวาดนะครับ ติดมือดีครับ ด้วยแรงกด หนึ่งพันยี่สิบ ระดับเนี่ย สามารถทำให้เราทัชได้ในระดับหนึ่งนะครับ สามารถวาด สามารถเขียนได้ อย่างนี้เลยนะฮะ My name is Sucseed นะครับ ยังไงอย่าลืมนะครับ กดไลค์ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผม Sucseed Channel ครับ นี่ครับ การวาดติดมือนะฮะ เขียนติดมืออยู่ ลองเขียนซิ ต่อไปเป็นการลองเขียนแบบวางมือนะครับ ซึ่งผลที่ได้ก็คือ สังเกตนะครับ ผมวางมือไว้นะฮะ บนหน้าจอนะครับ แล้วลองเขียนดู การเขียนเนี่ยจะมีติดติดขัดขัดบ้าง เพราะว่ามันไปจับตรงมือนะครับ นี่ที่วงเอาไว้นะฮะ ประมาณนี้ครับ การลองเขียน ต่อไปนะครับ จะเป็นการลองใช้งานด้วยคีย์บอร์ดนะครับ ว่าการใช้คีย์บอร์ดเนี่ยจะ smooth และลื่นมากแค่ไหนนะครับ นี่ครับ ต่อง่ายเลยฮะ ประกบปักเข้าไป คีย์บอร์ดสามารถปรับได้สองระดับนะครับ เป็นแบบติดพื้นกับยกขึ้นมานิดนึงนะครับ นี่ดูด้านหลังนะครับ เปิดขาตั้งขึ้นมาครับ แล้วตั้งได้เลย ปึ๊บ นี่ ตัวคีย์บอร์ดนะครับ สามารถยกจากพื้นได้นิดนึงนะครับ อ่ะ ลองเข้า Word Excel ซิ เห็นไหมครับ สามารถปรับได้ครับ คีย์บอร์ดสองระดับครับ สังเกตหน้าจอนะครับ จะไม่มีสีขาวๆลอดมาข้างๆนะครับ เพราะว่าหน้าจอเขาเนี่ยเป็นแบบ sRGB ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีสดสวยมากๆ สีตรงไม่เพี้ยนเลยครับผม อ่า ลองพิมพ์ดูครับ นี่ สัมผัสคีย์บอร์ดนะครับ ค่อนข้าง smooth ครับ แล้วก็เสียงดังแบบดังสะใจมากๆ ตัว spacebar นะครับ ฟังเสียงนะฮะ โอ้โห ปอกแป๊ก ปอกแป๊ก ปอกแป๊กเลยนะฮะ ตัวคีย์บอร์ดสัมผัสดีครับ พิมพ์ลื่นครับผม ตัวเครื่องลื่นมากๆ นี่ใช้งานได้ไม่กระตุกเลยครับ แล้วก็นี่ฮะ สามารถปรับระดับคีย์บอร์ดได้ครับที่บอกไปเห็นไหม ยกขึ้นมานิดนึงจากพื้นครับ เพื่อให้การพิมพ์เนี่ย รู้สึกว่าพิมพ์ง่ายขึ้นนะฮะ ให้วางมือได้ง่ายขึ้นนะครับ ตอนนี้ นี่นะฮะ ขาจอปิดได้นะครับ และรุ่นนี้นะครับ ทีเด็ดเลยก็คือการใช้ปากกาคู่คีย์บอร์ดนั่นเองครับ ตัวเครื่องเนี่ย จะมาพร้อมกับคีย์บอร์ดเลยนะครับ และคีย์บอร์ดเนี่ยสามารถเหน็บปากกาได้ครับ พกพาสะดวกมากๆครับนี่ เอาปากกาเหน็บเข้าไปข้างๆครับ ปึ๊บเข้าไป นี่เห็นไหมฮะ เรียบร้อย การเหน็บปากกาคู่คีย์บอร์ด แล้วก็พกพาไปได้ทุกที่เลยครับ ถือว่าพกพาง่ายมากๆครับ อ่าวางไว้ครับ ดู โอ้โห เรียบหรู ดูโก้มากๆ นี่ครับ เรามาดูตัวเครื่องกันนะครับ รอบๆเครื่องนะฮะ ทางขวามือครับ นี่ ตัวเครื่องจะมีความหนาเล็กน้อยนะครับ เป็นสีเทานะครับ สะท้อนแสงวิบวับวิบวับนะครับ และมีขาตั้งเป็นอลูมิเนียมครับ และทางด้านซ้ายนะครับ จะมีแค่สองพอร์ตเท่านั้นนะครับ นี่ดูครับผม ตัวเครื่องติดฟิล์มกันรอยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับให้หน้าจอมาที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ sRGB ครับ เป็นแบบ Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลครับ ให้สีสันหน้าจอที่สวยงามมากครับ เรามาดูน้องลิซ่าดีกว่าครับเนี่ย สังเกตสีดำนะครับ สีดำคือสีดำแบบดำเลยนะครับ ไม่มีแสงแทรกเข้ามานะครับ แล้วก็สีสันหน้าจอเนี่ยตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูภาพชัดเสียงคม แล้วก็สามารถใช้งานกราฟิกได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ และนี่คือสเปคคร่าวๆของเครื่องนี้นะครับ ตัวนี้ให้ ซี พี ยู มาที่ Intel Celeron เอ็น สี่หนึ่งสองศูนย์ นะครับ แรม แปด จิก ครับ แล้วก็ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ เป็นแบบ เอส เอส ดี ครับ ยังไงนะครับ สุดท้ายนี้ครับ ขอฝากไว้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทาง Sucseed Shop นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ